วันนี้มาที่เดิมนะคะ แต่อยู่กันอีกคนละฝั่งถนน กลุ่มนี้เขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นชินนะคะ กลุ่มนี้เขาจะกลัวๆเราอยู่ นี่ค่ะ แต่เขาก็หิวมาก แม่ดำเนี่ยค่ะ แม่ดำลูกอ่อน เขากลัว เราต้องมาแอบ เราต้องมาแอบดูเขา ต้องมาแอบดูเขาให้เขากินไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แต่น่าสงสารมาก คนหล่อสีขาวอะลูก ลูกตาล ลูกตาลขาว อันนั้นน้องดำชื่ออะไรลูกชุกทองดำนะลูกนะ ทองดำกับทองดี ทองดำกับทองดีนะลูก ชื่อให้หล่อๆไปนะลูกเนาะ อุ้ยหิวมากเลยลูก โอ้กินอร่อยจังเลย กินอร่อยมากเลย เราต้องแอบอยู่ไกลๆเขานะคะ ตอนนี้ แอบอยู่ไกลๆแล้วก็ถ่ายเขาเพราะเขากลัว เขากลัวคาบไปแล้วค่ะ คาบไปกินแล้วเขากลัวมาก ไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับเขานะคะ นี่แหละแม่แม่แม่ดำคาบไปกินในกอหญ้า ข้างข้างริมน้ำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คาบไปกิน แล้วก็พอกินหมดแล้วเขาก็เอาเดินขึ้นมาคาบไปกินใหม่ วันนี้เอาปลาปลาเผา ก็หัวปลาทู มากินสิลูก แม่ดำมาเลยลูก เนี่ยตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว เขาคาบไปกินแล้ว เขาขึ้นมาเอาอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องกลัวแม่นะ ไม่ต้องกลัวแม่ลูก หิวใช่ไหมลูก เพราะลูกลูกดกนี่ไง นมห้อยตองแต่งเลย นมทองดำกับทองดีห้อยตองแต่งเลย มีลูกเยอะใช่ไหมเนี่ย กินเยอะๆแล้วลูกนะ จะได้มีน้ำนมให้ลูกกิน นะลูกนะ จะได้มีน้ำนมให้ลูกกินนะลูกนะ อ้าว ทองขาวมาแล้ว ทองขาวคาบหัวไปกินคนเดียว วิ่งมาเอาอีกรอบหนึ่ง หมดยังลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาใหม่นะ คนเก่ง น่ารักจังเลย ไปแล้วป่ะ แม่ไปแล้วนะ อิ่มยัง แม่ไปแล้วนะ